Kick.
สวัสดีครับสมาชิกหวยฮานอยทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่3กันยา2564นะครับเป็นสูตร2ตัวตรงนะครับผม สูตร2ตัวตรง ไปกับ บนล่างนะครับ เรามาคำนวณเลยนะครับ แต่ ผมคำนวณไว้แล้วนะครับผมทั้ง3สูตรเลยครับทั้งพิเศษปกติ VIP นะครับ เดี๋ยวผมจะคัดมาให้เน้นๆนะครับ เริ่มจาก หวย ฮานอยพิเศษนะครับ จะมี8 8 7 9 9 7 1 8 8 1ฮานอยปกตินะครับ ก็จะมี1 1 8 6 6 8 2 1 1 2ส่วนฮานอย VIP นะครับ VIP ก็จะมี7 6 6 7 1 8 8 1 ประมาณนี้นะครับมีตัวเลขประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ตัวนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าใครมีกำลังนะครับ ให้เอาทุกตัวนะครับไปซื้อ ไปเล่นนะครับไปเล่น หวยพิเศษทั้ง14ตัวหวย ปกติทั้ง14ตัวหวย VIP ทั้ง14ตัวนะครับ เอารวมกันไปเล่นนะครับ ส่วนเลขเด่นนะครับเลขเด่นนะครับ ทีเด็ดอยู่ที่เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ เข้าทุกงวดนะครับเมื่อวานก็เข้านะครับ เมื่อวาน เด่น0นะครับ เข้าทั้ง3นอยเลยนะครับเด่น0ส่วน วันที่3นะครับเด่น1วิ่ง8อย่าลืมนะครับเลขเด่นเลขวิ่งนะครับเข้าทุกงวดนะครับเข้าทุกหน่อย เข้าทุกวันด้วยนะครับ เป็นแนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ